ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณวีระศักดิ์นิ่มขุนทดนะครับ ผู้จัดการฝ่ายธุรกิจอนุพันธ์หลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ อยากจะถามคำถามแรกเลยครับว่าโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงในการลงทุนของ TFEX มีอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะครับตลาด TFEX เนี่ยเป็นตลาดแห่งโอกาสนะครับก็คือมีโอกาสทำอะไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับฉะนั้นอันนี้ดีกว่าตลาดหุ้นแน่นอนนะครับซึ่งตลาดหุ้นเนี่ยส่วนใหญ่คนจะซื้อก่อนนะครับแล้วทำกำไรเมื่อราคาหุ้นมันขึ้นตลาด TFEX เนี่ยทำได้ทั้งสองขาเลยฉะนั้นเหมาะมากสำหรับช่วงที่ เป็นไปได้ว่าหุ้นจะเป็นขาลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับส่วนความเสี่ยงก็คือตลาด TFEX นะครับสินค้าในตลาด TFEX เนี่ยจะมีอัตราทดสูงอัตราทดสูงเนี่ยแปลว่าใช้เงินลงทุนต่ำแล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงกว่านะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะประมาณ 10% แปลว่าอะไรแปลว่าเราใช้เงินแค่ 10% แต่เราความเสี่ยงอยู่ที่ 100% ความเสี่ยง 100% ก็แปลว่าโอกาสได้กำไรก็จะได้เยอะ แล้วก็ขาดทุนก็จะเยอะด้วยนะครับฉะนั้นอันนี้เป็นความเสี่ยงที่ผู้ลงทุนเนี่ยต้องรู้ว่าจริงๆแล้วเรากำลังเสี่ยงกับจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ครับแล้วอย่างนี้มีคำแนะนำให้กับผู้ที่สนใจจะลงทุนทางด้าน TFEX ยังไงบ้างครับ
อย่างแรกต้องเข้าใจนะครับว่ากลไกการซื้อขายในตลาด TFEX เนี่ยต่างกับหุ้นเนี่ยเวลาเราจะซื้อของมูลค่า100,000เนี่ยเราก็ต้องมีเงิน100,000นะครับแต่ TFEX เนี่ยเวลาเราซื้อของ100,000เนี่ยเราวางเงินแค่ประมาณ 5,000 เท่านั้นเองหรือ 10,000 นะครับแล้วแต่ตัวนะครับซึ่งเราก็มีหลายตัวโดยทั่วไปก็ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าถึงแม้ว่าเราจะวางเงิน10,000เนี่ยแต่เรากำลังจะเสี่ยงกับ การลงทุน 100,000 แปลว่าเรามีโอกาสขาดทุนได้สูงมากนะครับขณะเดียวกันก็ได้กำไรสูงมากซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปติดกับการลงทุนในหุ้นนะครับว่า วางเงินเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับไม่ต้องมีการเติมเงินอีกกรณีที่เป็นตลาด TFEX เนี่ยช่วงที่ ตลาดผันผวนแรงๆนะครับอย่างเช่นช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาทองมีการปรับตัวลงมาก การขาดทุนนะครับก็จะสูงกว่าเงินที่เราวางลงไปฉะนั้นข้อนี้นักลงทุนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความเสี่ยงสูงมากกว่าเงินที่เราวางและอาจมี ต้องวางเงินเพิ่มเติมหลังจากที่เราซื้อขายผิดทางครับ
แล้วในเมื่อมันมีความเสี่ยงเยอะขนาดนี้ครับเราพฤติกรรมอะไรที่เราไม่ควรจะให้นักลงทุนทำครับ
ที่นักลงทุนชอบทำนะครับก็คือถือรอนะครับเวลาซื้อแล้วแล้วมันลงก็คิดว่ามันวันหนึ่งมันก็ต้องขึ้นนะครับแล้วก็ถือไปเรื่อยๆอาจจะได้เงินปันผลบ้างนะครับกรณีที่เป็นของหุ้นแต่ฟิวเจอร์นะครับตลาด TFEX เนี่ยไม่มีเงินปันผล ฉะนั้นคุณถือก็ไม่ได้อะไรมากกว่านั้นนะครับและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีวันหมดอายุแปลว่าคุณรอได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นวันหนึ่งนะครับมันจะหมดอายุแล้วก็เหมือนกับบังคับขายทันที ฉะนั้นอันนี้ต่างกับหุ้นครับนักลงทุนในหุ้นเนี่ยจะเชื่อว่าถือไปได้เรื่อยๆ และได้เงินปันผลนะครับอันนั้นอย่างที่หนึ่งที่ไม่ควรทำนะครับถ้าลงมาเราต้องพิจารณาเลยว่ามันจะขึ้นในเวลาอันสั้นไหม ถ้าไม่สั้นก็ต้องตัดขาดทุนเลย อันนี้สำคัญมากนะครับเรื่อง stop loss อย่างที่2นะครับที่จะเตือนที่นักลงทุนในหุ้นชอบทำผิดพลาดกันบ่อย คือการซื้อถัว อันนี้ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซื้อถัวเนี่ยแปลว่าเวลาหุ้นมันลงนะครับ สมมุติเราซื้อที่ 100มันลงมา 90 เราก็ซื้ออีกนะครับ ซื้อมาเพื่อถัวราคานะครับ ต้นทุนเราก็จะอยู่ที่ 95 แต่ถ้าลงมา 80 ก็ซื้ออีกนะครับ ถัวอีกทำให้ต้นทุนเราต่ำวันหนึ่งเวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ยขึ้นมาหน่อยเดียวเราก็จะ cover ทุนแล้ว แต่อย่างที่บอกคือพอเป็นตลาด TFEX เนี่ยครับมันมีวันหมดอายุ ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าโอเคใน long term เนี่ยมันจะขึ้น แต่เราไม่รู้มันเมื่อไหร่ มันอาจจะหมดอายุก่อนก็ได้นะครับ ฉะนั้นการซื้อถัวเนี่ยไม่แนะนำและอย่างเวลาซื้อถัวนะครับ ตามความเสี่ยงที่บอกก็คือเราอาจจะต้องเติมเงิน การซื้อถัวก็คือการเพิ่มความเสี่ยงของเราไปเท่าหนึ่ง ตอนแรกเราซื้อ 1 สัญญานะครับ แล้วเราไปถัวเป็น 2 สัญญา ฉะนั้นอัตราขาดทุนของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ถ้าเราถัวเข้าไปอีก อัตราขาดทุนเราก็จะเพิ่มขึ้นอีก ฉะนั้นเป็นไปได้ว่าพอขาดทุนเยอะๆแล้วเนี่ยจำนวนเงินที่เราต้องมาเติม margin เนี่ยก็จะไม่พอ เราก็โดนบังคับปิดสัญญาอยู่ดี ฉะนั้น 2 ข้อที่อยากจะเตือนนะครับคือการซื้อถัวนะครับ อันนี้จะห้ามเด็ดขาด แล้วก็การ stop loss ถ้าลงแล้วนะครับคิดว่าจะไม่กลับทางในเร็ววัน อันนี้ต้อง stop loss ครับ